สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ วันนี้วันที่แปดนะครับวันนี้วันที่แปด เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เช้านี้นะครับเดี๋ยวจะพา ชมสินค้านะครับมือหนึ่งมือสองร้านพิเนตรออดิโอเด้อสำหรับพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมอยู่ขณะนี้ก็ขอเชิญเลยครับจากทางร้านพิเนตรออดิโอครับ เชิญครับผม ครับก็พาย่างเบิ่งนะครับว่าสินค้า มีตัวใดแน่นะครับสำหรับ ตอนนี้เช้านี้นะครับเช้า วันที่หก นะครับวันที่แปดนะครับวันที่แปดเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกครับ เริ่มต้นด้วยตู้นะตู้เบสนะครับเป็นเทอร์โบนะครับ ราคาบ้านๆนะครับเทอร์โบนะครับ เทอร์โบของ พี เอ็น นะครับค่าย พี เอ็น นะครับ Audio นะครับค่ายทั้งร้านเองนะครับ สำหรับท่านที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมอยู่ขณะนี้นะครับเดี๋ยวพาย่างเบิ้งนะครับ ตะแกรงเหล็กครับ รุ่นหนาเลยครับตะแกรงเหล็กไม้อัดยี่สิบมิลขอบเหล็กนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจก็สอบถามมาได้นะครับราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทครับ สองพันหกร้อย บาทอันนี้นะครับพายางเบิ้งนะครับ สองพันหกร้อย บาทนะครับตู้เทอร์โบรุ่นนี้นะครับ ยังบ่ทันเลยหรือเราจะพาพี่น้องเบิ้ง สำหรับ ตู้ โบวี่หรือว่าตู้ นี่นะครับตู้วาเทคนะครับตัวนี้ เอ่อ ดับเบิลยู ที หนึ่งแปด หนึ่ง นะครับกับมีคือกันนะครับ และเป็นตู้ไม้ครับ ตัวนี้ก็ราคา สินค้ามือหนึ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเด้อพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจให้เกียรติติดตามรับชม กำลังรับชมอยู่ขณะนี้ครับ เป็นตู้มือหนึ่งนะครับ ราคาบ้านๆนะครับ ก็ สามารถเข้ามาเบิ่งได้นะครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับด้วยตู้มือสองครับตู้มือสองโบวี่นะครับของ Not Sound อันนี้ตู้มือสองของ Not Sound นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจเข้าแวะมาเบิ่งได้นะครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับหรือว่าตู้นี้ครับเทอร์โบคือกันครับ เทอร์โบ เอฟ เจ นะครับนี่ได้อยู่หกใบนะครับหกใบราคาอยู่ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทสำหรับพี่น้องที่สนใจก็แวะมาเบิ่งได้ครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโองามๆเลยครับ หรือว่าจะเป็นตู้เทอร์โบอีกตัวหนึ่งนะครับก็นี้ อ่าของ พี เอ็น นะครับ สองพัน บาทครับ อ่า พี เอ็น นะครับตะแกรงหนานะครับ อ่าสำหรับพี่น้องก็มาเบิ่งได้ครับ อยู่ร้านพิเนตรออดิโอครับ ก็แวะมาเลือกชมได้นะครับ ตู้เบส ดับเบิลยู ที หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ สำหรับ มาเบิ่งมาเลือกเบิ่งได้ครับ ตู้ไม้ตู้มือสองพอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ หรือว่าสิเป็นตู้แขวน แบบนี้นะครับ ตู้แขวนนะครับ หนึ่งคูณหนึ่งครับ ตู้แขวนหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ มาเบิ่งได้นะครับ เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊ม นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มีลูกยางตั้งได้คือกันครับสำหรับพี่น้องที่ มองหาตู้เสียงกลางราคาบ้านๆนะครับ แวะมาเลือกชมได้นะครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นชุดนี้ครับ ชุดนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับทั้งชุดเด้อนะครับ หกพันห้าร้อย บาท อันนี้ใบละ สองพันสามร้อย บาทนะครับ เอาแวะมาเลือกเบิ่งได้ครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอครับหรือว่าจะเป็นตู้ตู้ใหม่ตู้มือสองนะครับพอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ นะครับ หรือว่าจะเป็น อ่า นี่นะครับ เอ็กซ์ สามสิบสอง แล็กครับ สภาพสวยๆนะครับ อ่า สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ เอาสำหรับพี่น้องอยาก มาเบิ่งเอานะครับหรือว่าจะเป็น power ของ Yamaha แท้ครับ Yamaha แท้นะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เป็น power ของ Yamaha แท้เลยนะครับ รุ่น พี ห้าพัน เอส นะครับ พี ห้าพัน เอส นะครับ ของ Yamaha นะครับ หรือครับ Matrix Audio นะครับ เอ็ม ที สองพันแปด นะครับ Matrix Audio เอานะครับ เป็น Switching นะครับ อันนี้ก็ Switching นะครับ Yamaha พี่น้องอยากเบิ่งอยาก มาสัมผัสก็ลองมาเบิ่งได้ครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้าห้า สองสองสี่ หกสี่เก้าเจ็ด ครับ เอานะครับ หรือว่าจะเป็นอีก เบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด สี่สองหนึ่ง เจ็ดสี่หกสี่ นะครับ เอามาเลือกเบิ่งได้เด้อนะครับ หรือว่าจะเป็นเทคโนนะครับ เทคโนเมือนนะครับ เทคโนนะครับ แปดพัน บาทครับ ราคา แปดพัน บาทนะครับ ครับเบียดได้ข้างละ สี่ได้ครับพี่น้องนะครับ กับแวะมาเลือกเบิ่งได้นะครับ หรือว่าสิเป็นฟุกนะครับ ฟุกนะครับ เป็นค่ายของ อาอาจารย์ย่านะครับทางอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ แวะมา ชมได้นะครับ หรือจะเป็น power amp นะครับ เอส เอ อี นะครับ เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ เอ็กซ์ เด พี่น้องหากันหลายครับสำหรับตัวนี้นะครับ พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ นะครับ X นะครับ สภาพสวยๆนะครับ สวยๆรอบด้านเลยนะครับ สวยๆ สวยงามมากครับ ตัวนี้นะครับ ใหม่กองก็มีครับกองก็มี อ่าตัวละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจกับแวะมาเลือกเบิ่งได้ครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ อ่านะครับ หรือว่าจะเป็น Power Amp นี่ อ่าหรือว่าจะเป็น เจ เล่ครับ เจ แอล เจ แอล พี วี ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆครับ อ่าตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทครับ มีหลายรุ่นหลายแบบครับ อ่า Power Amp นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ แวะมาเลือกเบิ่งได้นะครับ อยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ มีของใช้ที่ถือใจหลายพอสมควรนะครับ พี่น้องสนใจก็แวะมาเลือกเบิ่งได้นะครับ อ่าอย่างตู้ยามาฮ่าแท้นะครับ ตู้ยามาฮ่าแท้นะครับ เป็นตู้ สิบห้า นิ้ว และก็ สิบสอง นิ้วครับ หรือว่า แปด นิ้วก็มีครับ แปด นิ้วนะครับเอาสนใจแวะมาเลือกเบิ่งได้ครับ อยู่ร้านพิเนตออดิโอครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อนะครับ ทาง YouTube นะครับ แชร์หลายๆนะครับสิขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับพี่น้องที่ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ผู้อื่นเพิ่นได้เห็นนำเนาะเอาฝากไว้นำแน่ครับก็ เอ่อสิเป็นขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่นะครับเพิ่มคนเบิ่งนำนะครับ ยังเป็น น้องใหม่ใน YouTube นะครับฝากไว้นำแน่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับมื้อนี้นะครับ สิขอ พักการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ